ทุกคนครับผมจะเจาะแจก mod อันนี้ครับ โอเค PJ ปะปะฮับเปเลอร์ นั้นก็จัดไปสิครับ นี่ไอ้กดตรงนี้เลย อันนี้คือลงมาแล้วนะ นี่ก็กดตรงนี้เลย อันนี้คือผมโหลดมาแล้วนะ โอเคเรามาที่นี่ใช่ไหม แล้วกดดาวน์โหลด แล้วก็หา ถ้าไม่มีแล้วก็จะออกกับพันนี่ไง PJ ป๊อปป๊อปเลอร์ โอเค ดาวน์โหลดเลย Android Data นี่ อันหนึ่งนะ คุณพิทัน แล้วก็ให้กดที่ Android แล้วก็กดที่คำว่า Data นี่ผมจะดูให้ดู นี่ เอาใหม่ นี่ Data ให้กดเข้าไปเลยนะ นี่ กดเลย แล้วก็กดเข้า mod นี่ PJ ป๊อปป๊อปฮับเลอร์มาแล้ว โอเค ให้กดเลย เข้าเกม เอาก่อน ไม่ชอบ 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 นี่อะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> ระเบิดตายเลย โอ้ยคนนี้แต่นะ ไม่ชอบ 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 เอาไหมเอาไหมไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบ โอ้โห ไม่ชอบ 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 เอาใหม่ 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 ไม่ชอบ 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 ดีโอ้โหโยนแก้ว โยนแก้วปลาแก้วเหรอเนี่ย หรือว่าปลาแก้ว โอ้โห โอ้โห กันแล้ว กันแล้ว โอเค นี่ นี่ PJ ป๊อปป๊อปฮับเลอร์โอเค กดเข้าเกม เอารูปไหนก็ได้โหเอารูปนี้แล้วกัน โอเค รอสักครู่หนึ่ง ติ๊กตอก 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 นานจังเลย โอเค อำโผที่นี่ใช่ไหม โอเค แล้วก็กดตรงนี้ อ้าว มันอยู่ทางไหนอะ อ้าว หาย อ้าว อ๋อ ทุกคนครับ mod หาย error หรือเปล่า หรือว่าอะไร อ้าว ทุกผู้ชม หาย mod หาย นี่มันหายไปไหนนะ ยังมีไม่ใช่เหรอ โอ้โห mod error mod นี่อยู่ทางไหนนะ อ้า โอ้โห ลืมไป อยู่ทางนี้นะ เออโห เออ อ่ะ นี่ หัว ลืมไป ขอโทษทุกๆคน ผมขอโทษนะ พอดีว่าไอ้ mod โอ้ นึกว่าเจ้าจะไม่มีแล้ว โอ้โห มันอันนี้ยังมีอยู่ ตืด โอเค ปื๊ด ก็ตกไปยาวไปเลย มันเป็นหมาร่างหนอนแหละ โอเค เอาอีกครั้ง นี้ โอเค ตัวยาวเพิ่มอีก โอเค ยาวเท่านี้แหละ ใครอยากไปโหลดมานะ อย่าลืมทิ้งลิงก์ใต้ด้วยนะครับ หรือว่าไปโหลดช่องนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้วยนะ นี่ กดตึ๊ด ตึ๊ด กดตึ๊ด ตึ๊ด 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 โอเค กดตึ๊ด เสร็จแล้ว อ๋อ หัว ได้หายไหมก่อน นี่ได้แล้ว โอเค ตึ๊ด ดีได้แล้ว โอ้โห โอเค PJ Popular ตึ๊ด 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 ดี หนอนร่างหมา หมาร่างหนอน โอ้โห พูดผิด นี่เอาคนหน่อยสิ เออ นี่มันตัวอะไรอ่ะ อ่ะ PJ Popular แกไม่รู้จักไอ้สมชาย นี่ เตะเล็บ นี่แหละ เอ้ย นี่แหละ นี่แหละ อ่ะ ฮ่า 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 เกิดมาขยี้ มาขยี้ มาขยี้ เออ อ่ะ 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 เออ แล้วก็ผมลง นี่ แล้วก็ไปทำในเรื่อง Poppy Playground เลย โอเค สำหรับก็จบแล้วครับ กดไลค์ต้องให้ที่นี่ก็ได้แล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากเอา mod มาโหลดเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์ใต้บ้านแล้ว อ่ะ ปิดคลิป อ่ะ ใส่ โอเค นี่นะ เอา ปิด นี่แหละ นี่แหละ เออ อะไร ตัวอะไรก็ไม่รู้ บ๊ายบาย ไปแล้ว